ไกลแค่ไหนการบริการด้านสาธารณสุขไทยต้องไปถึง เพื่อให้คนไทยมีสุขภาพดีที่สุด ประเทศไทยมีขนาดทั้งสิ้น ห้าจุดหนึ่ง แสนตารางกิโลเมตร บางพื้นที่อยู่ห่างไกล กันดาร การบริการด้านสาธารณสุขเข้าถึงยากลำบาก การรักษาพยาบาล ยาและเวชภัณฑ์ ส่งไปด้วยความล่าช้า บางไปไม่ถึง กลายเป็นความด้อยโอกาสของประชาชน ส่งผลต่อคุณภาพชีวิต กระทบต่อสภาพร่างกายและจิตใจ ยามป่วยไข้กลับไม่ได้รับยารักษาอย่างทันท่วงที กระทรวงสาธารณสุขตระหนักถึงปัญหาข้างต้น นำมาสู่ความมุ่งมั่นตั้งใจ ขยายขีดความสามารถด้านการดูแลประชาชน นำเทคโนโลยีโดรนมาใช้ เพื่อบรรลุเป้าหมายในการให้บริการแบบทะลุทุกขีดจำกัด กดปุ่มเดินหน้าวันนี้ที่โรงพยาบาลสตูล กับการใช้โดรนบินข้ามน้ำข้ามทะเลสู่เกาะปูยู ส่งยาและเวชภัณฑ์ระยะทางกว่า สิบสอง กิโลเมตร เป็นผลงานของคณะกรรมการพัฒนาอากาศยานไร้คนขับ สนับสนุนภารกิจทางการแพทย์ มีนายแพทย์โสภณเมฆธน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานคณะกรรมการ รับผิดชอบภารกิจสำคัญ สนับสนุนการใช้โดรนขนส่งยา วัคซีน เลือดเซรุ่มที่จำเป็น ผ่าทางตันเรื่องกำแพงเวลาและสถานที่ กับสุดยอดนวัตกรรมอากาศยานจาก Skyport Swoop Aero รุ่น Swoop Kookaburra Mark ทรี น้ำหนักตัวเครื่อง สิบเจ็ด กิโลกรัม บรรทุกน้ำหนัก สาม กิโลกรัม ความเร็วสูงสุดที่ หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะเวลาการบินต่อเนื่องที่ หกสิบแปด นาที ฝ่าฝนไม่เกิน สิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมง สุดยอดเทคโนโลยีระดับโลกสู่ภารกิจณแผ่นดินสยาม บินโดรนข้ามทะเลส่งเวชภัณฑ์ จากโรงพยาบาลสตูล สู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปูยู เปิดศักราชใหม่งานบริการด้านสุขภาพที่ก้าวล้ำกว่าเดิม ซึ่งจะเป็นแซนด์บ็อกซ์และโมเดลสำหรับปรับใช้ในพื้นที่อื่นทั่วประเทศ ที่สุดแล้วต้องขอขอบคุณความร่วมมือจากจังหวัดสตูล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูล โรงพยาบาลสตูล องค์การบริหารส่วนตำบลตำมะลัง องค์การบริหารส่วนตำบลปูยู ตำรวจภูธรจังหวัดสตูล สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ และคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร หรือวปอรุ่นที่ หกสิบห้า สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ พลวัตแห่งกระทรวงสาธารณสุข กับการทำงานแบบไม่หยุดนิ่ง และพร้อมพัฒนางานบริการประชาชน ให้เกิดความเท่าเทียม ให้เท่าทันเป้าหมาย เพื่อเอาชนะทุกอุปสรรค บรรลุทุกจุดประสงค์ สู่ความเป็นเลิศในด้านการดูแลสุขภาพประชาชน